สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวบอมคนมักรถครับ ใช้รถไถครับยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที ครับ เกตดันดินครับปรับทำเป็นถนนทางเข้าครับ ส่วนเจ้าซานี่ครับนู่นครับขุดลูกรังอยู่ข้างล่างครับ ก็ ใส่รถสิบล้อนะครับนี่ ขนมาเท ตรงทางเข้าครับด้านหน้า ติดกับถนนใหญ่ครับ เนี่ยครับ ใช้เจ้ายันมาครับสี่ห้า นะครับสี่สิบห้าแรงม้า กำลังเกรดดินครับ มีแต่ลูกรังล้วนๆครับ พอแล้วบ่ครับเนี่ย พอแล้วบ่ อ๋อมื้อนี้พอแล้ว เลิกงานแล้วบ่ครับ อ๋อเลิกงานแล้ว เอาดินมาจากคุณบ่ครับ
ฮะ
หมอไมโครขุดอยู่คุณบ่
อะไรครับ
ดินเขาเองบ่โอ้มีแต่ลูกรังงามเลยเนาะ
แม่นครับ
เอาเห็ดทางเขาพร้อมตัวนี้
ครับผม
มันลมบ่ครับ
อ๋อครับมันแดดอยู่เพราะว่าดูในน้ำมาก เป็นห้อยขุดเขา
โอ้ ต้องได้ใส่อีกต้นของคุณ
ครับผมตอนแล้วครับมือตัว
มือต่ออีก
ครับ
รถไถจ้างมาป่ะครับเนี่ย
ครับเป็นครับ
รถไถไทยบ้านเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวขอตัวนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เลิกงานแล้วครับ พรุ่งนี้ เอาใหม่ครับวันนี้จบเพียงแค่นี้ครับยังไม่เสร็จครับ ต้องถมอีกครับยังไม่ได้ระดับนะครับ ดูเจ้าซานี่ครับเดินมาจะกลับ ไปจอดแล้วครับ รถไถก็เกรดดินใกล้เสร็จแล้วครับ เมื่อกี้รถสิบล้อครับเอามาเทหนึ่งเที่ยวนะครับ ตอนนี้กำลังเกลี่ยดินครับรถเกรด รถไถแทรกเตอร์นะครับเป็นยันมานะ สี่สิบห้าแรงม้าครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปถ่ายที่ไหนนะครับ งานเยอะครับช่วงนี้ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พานหลังไม่ได้ใส่มาครับใส่แต่พานหน้ามา โอ้ คือจวดแต่ว่า เกรดง่ายครับเพราะว่าเป็นดินลูกรังนะครับ ก็ดูรถไถไปก่อนนะครับ น่าจะหลายปีนะน่าจะเป็นยันมารุ่นแรกๆครับ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที คันนี้ สภาพก็ค่อนข้างเก่าตามสภาพครับ หลังคาก็น่าจะเปลี่ยนใหม่ครับ <laughs> แต่ว่าเสียงยังแน่นแน่นดีอยู่นะครับ โอ้ น่าจะดันเกียร์สองเกียร์สามหมดเลยนี่ ก็ดันดันหน้ามาแล้วก็ลูบกลับครับ ให้มันเสมอครับ ทำทางเข้าครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ตรงลานตรงนี้ก็จะเป็น จุดสต็อกหินทรายนะครับ บรรยากาศ โอ้ สวยจริงๆครับ ด้านข้างก็จะเป็นสวนยางพารานะครับ ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะติดถนนครับนี่ครับ สายบึงกาฬนครพนมนะครับ เป็นถนนเลียบโขงนะครับเส้นนี้ ส่วนที่เห็นฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่า ตำบลโคกก่องนะครับ นู่นครับเห็นเจ้าซันนี่ไหมครับ เดินกำลังเดินกลับ ไปที่จอดนะครับ อันนี้เป็นรถสิบล้อครับมาขนดิน อ่ะมาดูรถไถกันต่อครับ ตอนนี้ลุงแกก็น่าจะ เก็บงานแล้วครับสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้มีต่อครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ดูครับ ยังไม่ได้ระดับครับ ระดับก็จะเป็นนี่ครับ ตรงขีดแดงๆครับ มีเสาไม้ ปักอยู่นะครับ รถไถเป็นของไทยบ้านครับแถวนี้แหละครับ ก็ไปว่าจ้างมาให้เกรดดินให้ครับ เอารูดไปลุงรูดไปจะเสร็จแล้วครับ ใกล้ได้กลับบ้านแล้วครับลุงนี่ น่าจะมาแต่เช้าครับ รถสิบล้อคันเดียวครับมาขนดินครับ ก็ขุดโดยพี่ซานี่นะครับขุดดินมาจากนู่นครับด้านล่างครับ เอามาถม ทำเป็นถนนครับอยู่ด้านหน้า ออกสู่ถนนใหญ่นะครับ อ้าว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับบ่าวบอมคนมักรถครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ